ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของปรัชญาอิสโรครับ และก็พันนินโควาพิทักษ์เทศคว้าแชมป์หญิงเดี่ยว ชายหญิงไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพสนามแรกครับ ก็เป็นการแข่งขันเทนนิสอาชีพรายการไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพครับสนามหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงเงินรางวัลรวม หกแสน บาทครับ ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี รอบชิงชนะเลิศครับชายเดี่ยว ทางนัทครับปรัชญาอิสโรครับเป็นมือสามของรายการและก็มือเก้าของไทยพบกับธนเพชรฉันทะครับมือสองแล้วก็มือแปดของรายการจากประจวบคีรีขันธ์ปรากฏว่าเซตแรกครับนัทปรัชญาทีมชาติชุดเดวิสคัพแพ้ไปก่อนแต่จากนั้นก็มาแซงชนะไปสองต่อหนึ่งเซตคว้าแชมป์ไปครองพร้อมรับเงินรางวัล หกหมื่น บาทส่วนธนเพชรรองแชมป์รับเงิน สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ
ครับขณะที่หญิงเดี่ยวนะครับแนทพนินโควาพิทักษ์เทศครับจากฉะเชิงเทราก็โชว์ฟอร์มสมราคาเต็งหนึ่งเลยนะครับก็เอาชนะทางด้านของแอตตาพิมดาทองคำดาวรุ่งวัยสิบหกปีจากสุราษฎร์ธานีมืออันดับแปดของรายการไปสองเซตรวดครับหกต่อสี่และหกต่อศูนย์ครับพันนินก็รับแชมป์แล้วก็เงินรางวัล สามหมื่นหกพัน บาทส่วนพิมดารองแชมป์รับ สองหมื่น บาทครับก็เป็นเทนนิสไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพสนามแรกนั่นเองครับ ทั้งหมด